วันนี้เราได้รวบรวมรายชื่อของพี่น้องที่ไม่เอาอบายมุขนะครับมามีพี่น้องร่วมลงลายมือชื่อวันนี้ห้าร้อยเก้ารายชื่อนะครับที่อยู่ในมือของผมนี้ ที่จะได้มอบให้กับทางตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนะส่งต่อไปถึงนายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับ โดยพวกเรานั้นเป็นพวก กลุ่มของเราเป็นกลุ่มกองทัพธรรมเป็นกลุ่มประชาชนคนเชียงใหม่ไม่เอาอบายมุขไม่เอาการพนันนะครับก็มีความห่วงใยห่วงใยชาติบ้านเมืองว่าถ้ารัฐรัฐบาลหรือนักการเมืองในรัฐสภาเอาการพนันเข้ามาเป็นถูกกฎหมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น บ่อนการพนันกาสิโนถูกกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการพนันออนไลน์เนี่ย ความเลวร้ายต่างๆมันจะเกิดขึ้นในสังคมประเทศชาติดังที่พระเจ้าตรัสว่าการพนันคือหัวหน้าแห่งความเดือดร้อนความพินาศความชิบหาย อย่างมีอยู่ สามสี่ ประเด็นที่สำคัญสำคัญที่พวกเรามองว่ามันจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีนะครับก็คือประเด็นแรกก็คือเรื่องของการฟอกเงินของคนทำทุจริตผิดกฎหมาย คนทำทุจริตผิดกฎหมายเนี่ยอธิบายกับสังคมไม่ได้ว่าเงินที่ได้มานั้นมาจากอะไรนะครับก็เดินเข้าบ่อนการพนันหรือเล่นการพนันออนไลน์เท่านี้อ่าเราบอกว่าเล่นได้ เท่านี้มันก็กลายเป็นเงินที่บริสุทธิ์ไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นถ้าแบบนี้พวกอาชญากรทั้งในทั้งต่างประเทศก็อาศัยประเทศไทยนี่แหละเป็นแหล่งฟอกเงินนะครับเพราะฉะนั้นเมืองไทยของเราก็กลายเป็นไปด้วยเมืองโจรเมืองคนชั่วที่มาสร้างความเดือดร้อนทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศแล้วก็มาอาศัยประเทศไทยเรานั้นฟอกเงินมันก็จะกลายเป็นความเดือดร้อนที่ใหญ่ในสังคมประเทศชาติของเราจนในที่สุดแล้วต่างประเทศก็จะไม่ยอมรับประเทศไทยของเราส่งผลถึงสินค้าถึงการยอมรับในแง่เชิงต่างๆที่เขาก็จะไม่ยอมรับประเทศไทยของเรานะครับ เศรษฐกิจของเราก็จะย่ำแย่และคนจะมาลงทุนก็ไม่กล้ามาลงทุนเพราะเต็มไปด้วยโจรผู้ร้ายนะครับนักท่องเที่ยวที่ดีๆก็ไม่กล้ามาที่มาก็คือนักท่องเที่ยวที่เป็นโจรผู้ร้ายมาในประเทศไทยก็จะสร้างความเดือดร้อนอย่างยิ่งให้กับสังคมประเทศชาตินั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งที่พวกเราเป็นห่วงกันนะครับในประเด็นที่สองนั้นผู้ที่ถูกมอมเมาด้วยการพนันนั้นส่วนใหญ่ก็จะสิ้นเนื้อประดาตัวนะครับเพราะว่านะ เจ้าของบ่อนการพนันเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบเพื่อจะแพ้หรือว่าเพื่อที่จะเอาเงินให้กับคนอื่นแต่เขาออกแบบเพื่อที่เขาจะได้เงินจากคนอื่นเพราะฉะนั้นการออกแบบมีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อะไรเยอะแยะไปหมดเพื่อที่จะให้เขาชนะแล้วก็ได้เงินจากคนอื่นคนที่ตกเป็นเหยื่อก็จะสิ้นเนื้อประดาตัวนะครับยิ่งตอนนี้ยิ่งการพนันออนไลน์เนี่ยยิ่งเข้าถึงได้ทุกกลุ่มทุกภาคส่วนเข้าถึงเยาวชนของเราด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นความเสียหายอย่างยิ่งเลยเมื่อสิ้นเนื้อประดาตัวไปยืมเงินยืมทองจาก ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็หมดเงินกันไปอีกนะครับหมดเงินแล้วหาทางออกไม่ได้นะก็ทำความเลวร้ายได้ทุกอย่างไม่ว่าจะนะลักขโมยฉ้อโกงนะขายเนื้อขายตัวขายยาเสพติดหรือทำชั่วได้ทุกเรื่องรวมทั้งฆ่าคนในครอบครัวแล้วก็ฆ่าตัวเองตายตามอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มีข่าวข่าวในสิ่งเหล่านี้มากมายนั่นก็หมายถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาอีกมากมายเลยในสังคมประเทศชาติของเราและส่วนใหญ่นั้นประเด็นที่สามคนที่นะที่บอกว่าเอ๊จะทำให้ประเทศชาติเราได้เงินได้ทองมากเนี่ย ในประเทศต่างๆนะก็มีการเก็บข้อมูลกันว่าคนที่เป็นเจ้าของหรือคนที่เกี่ยวข้องกับการพนันนั้นไม่ใช่คนดีนะครับเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ เพราะฉะนั้น นะบัญชีต่างๆที่ทำขึ้นมาที่จะเสียภาษีให้กับทางภาครัฐเนี่ย มันโอกาสที่จะเป็นไปตามความจริงเนี่ยมันน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะทำบัญชีต่างๆขึ้นมาปลอมแล้วก็จ่ายเงินให้กับภาครัฐเพียงเล็กน้อยและที่เหลือเงินนั้นก็เข้าไปสู่กลุ่มทุนกลุ่มข้าราชการหรือนักการเมืองที่ไม่ซื่อสัตย์ที่ร่วมไม้ร่วมมือกันในการทำการพนันอย่างนี้เป็นต้นกลายเป็นว่าประชาชนนั้นได้รับผลประโยชน์น้อยนะครับแต่กลายเป็นกลุ่มคนที่ไม่ดีเนี่ยได้ผลประโยชน์ที่มากกว่า และเมื่อเอาไปบริหารประเทศส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนที่ไม่ดีเนี่ยได้ทุนจากการพนันมาซื้อเสียงกลายเป็นคนที่ไม่ดีบริหารประเทศเงินก็เข้ากับกลุ่มคนที่ไม่ดีมากกว่าแทนที่จะถึงประชาชนเพราะฉะนั้นก็จะสร้างปัญหาต่างๆอย่างมากมายเลยอ่าซึ่งก็ได้ไม่คุ้มเสียนะครับอย่างนี้เป็นต้นอ่าประเด็นสุดท้ายที่เราเป็นห่วงก็คือนะเรื่องของอ่าที่บอกว่าเมื่อมีการพนันถูกกฎหมายแล้วจะแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมายได้นะอันนี้มันไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าหวยก็เป็นการพนันที่ผิดกฎหมายซึ่งก็ได้ทำให้ถูกกฎหมายไปแล้วแต่หวยที่ผิดกฎหมายก็ไม่ได้หมดไปแถมได้หวยถูกกฎหมายเพิ่มเข้ามาอีกมอมเมาคนไทยเพิ่มเข้าไปอีกอย่างนี้เป็นต้นเพราะต้นเหตุของการพนันผิดกฎหมายไม่ใช่ว่าเกิดจากไม่มีการพนันถูกกฎหมายมันไม่ใช่ ต้นเหตุของการพนันผิดกฎหมายที่ยังระบาดอยู่ตอนนี้เพราะว่านะทางนักการเมืองทางภาครัฐที่มีหน้าที่นั้นนะไม่ได้ทำหน้าที่อย่างจริงจังมากกว่านะหรือเท่าที่เราประชาชนอย่างพวกเราทราบดูเหมือนว่านะใช่หรือไม่ว่ามีการรับเงินใต้โต๊ะจึงทำให้ในส่วนที่ไม่ดีนะครับคนที่ไม่ดีส่วนคนที่ดีเราชื่นชมอยู่แล้วนะครับแต่คนที่ไม่ดีน่ะ ฮั้วกันหรือเปล่าเอี่ยวกันหรือเปล่ากับนักลงทุน ที่ผิดกฎหมายอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้มีการพนันถูกกฎหมายซะแล้วนะ ถ้าเขาไปทำผิดกฎหมายก็หัวกันอยู่ดีกับทางนักการเมืองข้าราชการตกลงมันก็มีทั้งผิดกฎหมายแล้วก็ถูกกฎหมายเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับมันไม่สามารถแก้ปัญหาได้หรอกถ้าไม่ได้แก้ปัญหาที่เจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่รับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องมันต้องแก้ปัญหาที่เจ้าหน้าที่รับผิดชอบให้มีความซื่อสัตย์นะสุจริตจึงจะแก้ปัญหาได้จริงนะครับประเด็นสุดท้ายที่อ้างว่าเอ๊ะเพื่อให้เศรษฐกิจดีขึ้นดีขึ้นแล้วเอ๊ะประเทศไทยจะต้องพึ่งการพนันเพื่อให้เศรษฐกิจที่ดีขึ้นนั้น ในความเป็นจริงไม่เป็นจริงหรอกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการพนันทำลายเศรษฐกิจมากกว่า มากกว่าที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจและ ประเทศไทยเราอยู่ได้แม้ไม่มีการพนันเพราะเราก็อยู่กันมานานจนในหลวงรัชกาลที่ห้าท่านก็บอกโอ้โหมันจะเสียหายมากขนาดได้ภาษีเยอะที่สุดท่านยังไม่เอาเลยเพราะท่านรู้ว่ามันเสียมากกว่าได้ และจริงๆประเทศไทยเรายังมีอาชีพกสิกรรมไร้สารพิษอาหารไร้สารพิษสามารถเป็นครัวโลกได้นะครับมีอาชีพที่จะดูแลสุขภาพให้ดีด้วยการแพทย์แผนต่างๆในประเทศไทยของเรานะครับซึ่งเป็นจุดโดดเด่นที่จะทำรายได้ให้กับประเทศไทยสร้างความมั่นคงให้กับประเทศไทยแล้วก็ยังมีอาชีพอื่นๆนะที่เป็นอาชีพที่ดีงามนะครับในประเทศไทยของเรานั้นสามารถเลี้ยงคนไทยได้เพราะพี่น้องที่มาอยู่ตรงนี้ก็เลี้ยงชีวิตของตัวเองได้โดยที่ไม่ได้เลี้ยงด้วยการพนันเพราะฉะนั้นเราสามารถอยู่ได้โดยไม่มีการพนันและเราจะเป็นที่พึ่งของ เราและของโลกได้ด้วยถ้าเราทำอาชีพที่ดีที่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็เป็นความห่วงใยของพี่น้องประชาชนที่มากันในวันนี้หลายภาคส่วนนะครับพร้อมกับรายชื่อประมาณห้าร้อยกว่าห้าร้อยเก้ารายชื่อนะครับที่จะมอบผ่านตัวแทนท่านผู้ว่าและก็ส่งผ่านไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับขอมอบรายชื่อห้าร้อยเก้า ห้าร้อยเก้ารายชื่อครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะก็ ทางตัวแทนนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็มา
เรียนเชิญท่านกล่าวอะไรสักนิดหนึ่งครับกับประชาชน
ครับเรียนอาจารย์นะครับ
เดี๋ยวฟังนิดหนึ่งนะคะ
พ่อแม่พี่น้องตลอดจน
มารับหนังสือ
พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านที่อยู่หน้าที่แห่งนี้นะครับ วันนี้ผม ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชานะครับ ในการมารับ หนังสือจากทุกท่านที่มา ชุมนุมกันที่มา แสดงความคิดเห็นยื่นข้อเสนอในวันนี้ครับ ข้อเสนอแนะทุกอย่างที่ทุกท่าน ได้ นำมา เสนอณที่แห่งนี้ในวันนี้ ทุกฉบับหนังสือที่อยู่ในมือของผม ในตอนนี้ ผมในนามตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่ที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย จะนำหนังสือทุกฉบับไปลงรับเดี๋ยวตัวแทนสามารถที่จะ รอ อยู่แล้วก็สำเนาหนังสือกลับไปได้เลยนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะนำหนังสือไปลงทะเบียน รับและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็จะนำเสนอประเด็นที่ทุกท่านได้ อ่านไปเมื่อสักครู่ข้อเสนอแนะต่างๆนำเรียนผู้บังคับบัญชา เพื่อนำ เอกสารข้อเสนอแนะข้อมูลทั้งหมดที่ทุกท่านยื่นให้จังหวัดเชียงใหม่ ในวันนี้ส่งไปให้ ส่วนกลางส่งไปให้รัฐบาล ทุกฉบับครับขอขอบคุณนะครับทาง จังหวัดเชียงใหม่จะได้นำความเห็นของทุกท่านส่งไปให้ รัฐบาลเพื่อเป็นข้อเสนอแนะคำแนะนำ ในการพิจารณาดำเนินการต่างๆเป็นลำดับต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวตัวแทนนะครับเดี๋ยวตัวแทนเราก็จะนะเดี๋ยวเรารับนะเรารับหนังสือเรารับสำเนาหนังสือขอบคุณมากครับขอบคุณทางจังหวัดมากครับขอบคุณมากครับ